คนไข้นะผู้หญิงอายุ 68 ปีนะมีอาการปวดตรงบริเวณด้านในของข้อเท้า อันนี้คือตาตุ่มเนี่ยตาตุ่ม ตรงเนี้ยใต้ตาตุ่มเนี่ยมันจะปวดเนี่ยกดคนไข้เจ็บเยอะเลยเนาะตรงเนี้ยกดแล้วเจ็บนะจ๊ะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยปัญหาหลักๆ คือตรงเนี้ยมันเป็นเส้นเอ็นนะซึ่งส่วนใหญ่เส้นเอ็นเส้นเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น tibialis posterior นะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาคือในคนที่อายุมากขึ้น หรือว่าสูงอายุมากขึ้นเนี่ยเส้นเอ็นตรงเนี้ยมันจะมี 1 ก็คือมีการอักเสบของปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะครับอันที่2ก็คือตัวเส้นเองเนี่ยมันจะมีการเสื่อมสภาพ แล้วไอ้เส้นเอ็นเส้นเนี้ยปกติมันจะทำหน้าที่ในการที่จะให้ไอ้ตัวเท้าเนี่ยมันมีไอ้เป็นเขาเรียกเป็น arch of foot แล้วคือว่าเป็นลักษณะของไอ้ตัวสันนูนขึ้นมา เพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดว่ามันมีการเสื่อมสภาพแล้วมีอักเสบเนี่ยมันจะทำให้เกิดภาวะเท้าแบนเกิดขึ้นในคนที่อายุมากขึ้นนะเดี๋ยวลองตรวจอัลตราซาวด์ดูนะเนี่ยดูนี่นิดนึงนะ นี่เลยนะ พอเราตรวจอัลตราซาวด์นะไอ้ก้อนกลมๆเนี่ยนี่คือเส้นเอ็นนะตรงเนี้ยเอ็นมันเสื่อมสภาพมันบวมขึ้นมา แล้วก็จะมีดำๆเนี่ยตรงเนี้ยเป็นน้ำที่มันอักเสบจากปลอกหุ้มเส้นเอ็น ตอนนี้เอ็นมันมีการเสื่อมสภาพแล้วก็มีการอักเสบของเส้นเอ็นตรงนี้นิดนึง นะเดี๋ยวเราจะฉีดยาให้นิดนึงนะฮะ เราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะแม่นะ เราจะฉีดเข้าตรงปลอกหุ้มเส้นเอ็นนะจ๊ะแม่ เข็มมาจากฝ่ามือนิดนึงแม่ดูในทีวีได้นะจ๊ะ นี่เห็นไหมเนี่ยเราพาดเข็มเข้ามานะฮะตรงนี้ ตำแหน่งนี้เลยเนี่ยตรงปลายที่เข็มอยู่เนี่ย นี่เราไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเอ็นนะฮะ นี่นะเราฉีดเข้าตรง ปลอกหุ้มเส้นเอ็นตรงนี้